ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมานะครับ เรียกได้ว่าสอนรับของฟรีๆนะครับและรีวิวกิจกรรมตัวใหม่เพราะว่าวันนี้จะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็ต้องดูคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรใหม่มาบ้างนะครับเพราะว่าพี่จะรีวิวล่วงหน้าด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีของใหม่ๆนะครับทุกคนต้องเป็นคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับนอนและอย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเพียงเท่านี้นะครับเป็นการสนับสนุนไปเต็มที่มากๆนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคนและกิจกรรมตัวแรกที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับที่ลดสูงสุดถึง 90% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะมีท่าทางอาบน้ำประมาณนี้นะครับที่แบบว่าโคตรเท่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือ ชุดนะครับทุกคนเป็นชุดกวนๆประมาณนี้เลยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับที่เหลือก็มีหมดแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของซูเปอร์หญิงนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับส่วนซูเปอร์ไซก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ดูว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะมาแพ็คคู่กันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับที่ดูว่าเป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับหรือว่ามีร่างเงาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดสีฟ้าประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับชุดตัวนี้ที่เป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับและจะมีทางด้านของท่าทางเลยครับพี่อดใจไม่ไหวนะครับก็เลยแบบว่าจัดไปก่อนละกันนะครับตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ 155 เพชรเองนะครับทุกคนก็อันนี้ 300 กว่าเพชรก็จัดไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับที่แบบว่ามีของให้เราช็อปมีของให้เราซื้อเยอะมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าสามารถช็อปได้ซื้อได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันนะครับเห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะครับก็ต้องได้จัดไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับและ กิจกรรมต่อไปนะครับทุกคนก็คือเป็นทางด้านของการอัปเดตใหม่นะครับทุกคนสถานที่ใหม่นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมโซกุนะนะครับเนาะหรือว่าโกโจนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับจะมีทางด้านของสถานที่ตัวใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าจะมีการเพิ่มเข้ามานะครับคล้ายๆมี map หนึ่งในตอนนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นการเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและจะมีการเพิ่มเข้ามาอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งนะครับที่แบบว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมโกโจที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับเสียงผู้หญิงนะครับแล้วก็ชุดโกโจนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดอีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีทางด้านของเสียงโกโจประมาณนี้นะครับแต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะพูดแบบไหนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าชุดโกโจนะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนชุดโคกุนะนะครับก็นี่เลยนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับสกุนะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับโคตรเท่นะครับอัปเดตเข้ามา2ร่างเลยนะครับร่างปกติกับร่างที่มีตาสีดวงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสามารถสลับร่างได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเสียงนะครับเสียงของตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นเสียงของตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็2อันนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของเสียงของนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของสกุนะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็มีเสียงเยอะแยะมากมายแล้วก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนหน้าตากิจกรรมเป็นแบบไหนนะครับทุกคนสำหรับหน้าตากิจกรรมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของหน้าตากิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามีการเก็บโทเค็นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้หรือว่าเตรียมเก็บโทเค็นนะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับมีการเก็บโทเค็นแน่นอน 100% นะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอัปเดตเข้ามาแค่ 19 วันเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของอวตารนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอวตารนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับที่แบบว่า มีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโปรไฟล์พื้นหลังประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับที่ทุกคนจะได้เล่นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละโปรไฟล์นะครับพี่คิดว่าทุกคนต้องมีในใจแน่นอนนะครับและอยากได้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโปรไฟล์นะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าเกี่ยวกับกิจกรรมโกโจนั่นแหละนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองท่าทางนะครับทุกคนก็จะเป็นท่าทางประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับก็ถือว่ามีท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็มีของใหม่เยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากเล่นอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนชอบกิจกรรมตัวไหนกันบ้างนะครับก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนส่วนพี่นะครับก็ชอบกิจกรรมตลาดความมืดนะครับส่วนน้องๆหรือพี่ๆชอบกิจกรรมตัวไหนกันบ้างนะครับฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย